ความเดิมในตอนที่แล้วดงจูครับได้ช่วยหาเช็คเงินสดที่มีเงินจำนวน100ล้านวอนเพื่อส่งให้กับภรรยาของผู้ตายก่อนที่เธอจะให้พระเอกครับนำเช็คไปคืนให้กับแม่ของยูมีจนกระทั่งนางเอกนั้นได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ซึ่งเป็นตึกเดียวกันกับบริษัทอิลดังแบ็กก่อนที่เธอจะเจอเข้ากับซอกังดวงวิญญาณที่ถูกฆ่าตายทั้งที่เธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ในขณะที่ซอกังครับกำลังจะบอกบางสิ่งกับนางเอกแทฮีก็ได้เปิดประตูเข้ามาทำให้ดวงวิญญาณของซอกังนั้นหายไป สวัสดีครับวันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์เกาหลีจากทาง Amazon Prime อย่าง May I Help You ใน EP ที่ 4 กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ในขณะนี้มีรายงานการจับคนร้ายที่เป็นฆาตกรฆ่าหญิงท้องได้แล้วตำรวจครับระดมกำลังจับกุมนายชอนเอาไว้ได้ข่าวการเสียชีวิตของซอกังนั้นสะเทือนใจผู้คนไปทั่วประเทศแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีของเกาหลีนั้นก็ยังมาร่วมไว้อาลัยให้กับเธอ ทางด้านของแทฮีระหว่างที่กำลังรับงานโบกรถอยู่นั้นเขาได้เจอกับหญิงสาวท้องคนหนึ่งแทฮีจึงอาสาที่จะไปส่งหญิงสาวคนนั้นพร้อมกับแนะนำตัวว่าเขามาจากบริษัทรับจ้างทั่วไปที่มีชื่อว่าอิลดังแบ็กหญิงสาวครับจึงขอให้แทฮีนำแอปเปิลไปร่วมไว้อาลัยให้กับซอกัง ที่โรงพยาบาลมหาลัยออนจูภายในงานศพของซอกังนั้นเต็มไปด้วยแอปเปิลจนกระทั่งดงจูนั้นได้พบว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีของเกาหลีนั้นก็ได้มาร่วมไว้อาลัยให้กับการจากไปของซอกัง ระหว่างนั้นท้องของดงจูก็ร้องดังขึ้นทำให้หัวหน้าอย่างอิลซบก็รู้ว่าดงจูนั้นไม่ได้ทานอะไรเลยเพราะว่างานนี้ทำให้เธอยุ่งไม่มีเวลาแม้แต่จะทานข้าวก่อนที่จะบอกให้ดงจูทำงานของเธอให้เสร็จ ระหว่างที่แทฮีนำแอปเปิลมาไว้อาลัยให้กับซอกังตามงานจ้างที่เขาได้รับมาพระเอกครับได้เจอเข้ากับอีวอนที่ตอนนี้เขาเอาแต่เศร้าเสียใจกับการจากไปของภรรยาในระหว่างที่กำลังจะเดินทางกลับพระเอกครับได้พบเข้ากับอิลซอปที่ตอนนี้นั้นกำลังจะนำอาหารไปให้กับลูกน้องอย่างดงจู อิลซอปครับจึงไหว้วานให้พระเอกนำอาหารไปให้กับดงจูเพราะว่าทั้งสองคนนี้รู้จักกันอยู่แล้วและเขาก็ไม่อยากทิ้งงานที่ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ อิลซอปครับแนะนำให้อีวอนทานอะไรสักหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ที่ภรรยาของเขาตายจากไปเขาก็ไม่ทานอะไรเลยเขาเอาแต่เสียใจและจ้องมองนาฬิกาที่ภรรยาเคยซื้อให้เขาสัญญาว่าจะรักษานาฬิกาเรือนนี้ไปจนวันตายคำสัญญาที่ให้ไว้กับหญิงสาวที่เขารักเพียงแค่คนเดียวก่อนที่อีวอนครับจะตัดสินใจเดินออกจากห้องและหายตัวไปอย่างลึกลับ ระหว่างที่พระเอกกำลังเอาอาหารไปให้กับนางเอกครับเขาได้ยินเสียงดังมาจากห้องเก็บศพและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พระเอกเปิดเข้าไปเจอกับนางเอกที่กำลังคุยกับศพอยู่จนทำให้พระเอกครับตกใจกับภาพที่เห็นตรงหน้าเขาได้เดินจากมาก่อนที่ดงจูครับจะตามมาอธิบายแต่พระเอกก็คิดว่าในตอนนี้ดงจูหญิงสาวที่เขาเห็นตรงหน้านั้นเป็นคนบ้าไปแล้ว ในขณะเดียวกันนั้นเองอิลซบครับก็ได้เข้ามาพบกับทั้งสองดงจูจึงบอกกับพระเอกไปว่าจริงๆแล้วเธอเห็นผีแต่ทว่าในตอนนี้แทฮีก็ไม่ได้เชื่ออะไรนางเอกเลยครับอิลซบเข้ามาบอกว่าในตอนนี้เจ้าภาพงานศพนั้นได้หายตัวไปเขาหวังแค่ว่าอีวอนจะไม่คิดฆ่าตัวตาย ดงจูครับจึงรีบวิ่งไปสัมผัสซอกังอีกครั้งแต่ว่าในตอนนี้เธอก็ไม่ตอบสนองแล้วก่อนที่หัวหน้าซอจะเข้ามาพาศพของซอกังไปเตรียมบรรจุโลงดงจูครับได้แต่คิดถึงคำพูดของซอกังว่าอีวอนนั้นจะต้องหาทางตายตามเธอไปแน่ๆตอนนี้ทางตำรวจเองก็กำลังช่วยกันระดมกำลังตามหาอีวอนอีกแรง ทางด้านของวินเซนต์เขาได้บอกให้หลานชายช่วยติดป้ายชื่อบริษัทอิลดังแบ็กให้หน่อยเพราะว่าในตอนนี้เขาจะต้องออกไปรับงานที่เหลือในขณะที่กำลังจะออกไปรับงานครับวินเซนต์ก็ได้พบเข้ากับดงจูที่กำลังกลับมาอพาร์ตเมนต์พอดีวินเซนต์จึงบอกว่าเขาจะแนะนำให้รู้จักกับหลานชายของเขาก่อนที่ทั้งสองครับจะได้พบกันอีกครั้งวินเซนต์จึงบอกให้แทฮีครับออกมาทักทายกับเพื่อนบ้านคนใหม่ ในระหว่างนั้นดงจูก็ยื่นมือให้จับทักทายแต่ทว่าพระเอกครับก็ไม่อยากจับมือของคนบ้าในขณะเดียวกันนั่นเองเฮอันก็ได้เข้ามาพบกับพวกเขาก่อนที่เขาจะพยายามแนะนำบริษัทอิลดังแบ็กที่รับจ้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกขยะและนี่ก็ยังไม่รวมการรับจ้างบอกเลิกคนอื่นอีกหลังจากนั้นวินเซนต์กับเฮอันครับก็ได้ออกไปทำธุระทางด้านของพระเอกครับเขาขอให้นางเอกออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของน้าของเขาซะพร้อมกับให้เหตุผลว่าพระเอกนั้นไม่ชอบนางเอกเลยก่อนที่จะบอกให้นางเอกครับเลิกติดตามเขาไปสักที ดงจูครับจึงเข้าไปเก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะเตรียมย้ายออกไปจากที่นี่ ก่อนที่เธอนั้นจะเดินทางไปยังโบสถ์และขอพรจากพระเจ้าเพื่อให้ตามหาตัวอีวอนให้เจอสักทีและเธอก็ยังแกะปริศนาเรื่องขาของแตงซัมอียังไม่ได้เหมือนกัน นางเอกครับจึงเดินทางไปยังโรงพยาบาลเด็กที่โซราทำงานอยู่ที่นั่นดงจูต้องการข้อมูลของซอกังและลูกของเธอจนกระทั่งซอร่าครับได้ให้ข้อมูลกับดงจูเพื่อแลกกับการที่ดงจูนั้นจะต้องนัดเจอชายให้กับเธอ หลังจากได้ข้อมูลแล้วดงจูครับจึงเดินทางไปยังบ้านของซอกังที่ตอนนี้ถูกปิดตายไปแล้วระหว่างนั้นครับเธอก็ได้พบเข้ากับแฮอันที่ตอนนี้กำลังตรวจตาหาอีวอนอยู่ แฮอันครับจึงพาดงจูไปเลี้ยงน้ำพร้อมกับบอกให้ดงจูอย่าไปที่นั่นอีกเพราะว่าในตอนนี้ตำรวจก็กำลังช่วยกันตามหาเจ้าภาพงานศพให้แล้วแฮอันครับขอให้ดงจูไว้ใจตำรวจในเรื่องการทำงาน ดงจูครับได้ออกมานั่งร้านอาหารก่อนที่จะเอาแต่คิดเรื่องของซอกังในขณะเดียวกันนั่นเองพระเอกครับก็ได้มาที่ร้านนั่นจนกระทั่งดงจูได้ตามไปคุยเรื่องการหายตัวไปของอีวอนเธอบอกว่าถ้าเฮฮีไม่เปิดประตูเข้าไปในตอนนั้นในตอนที่ซอกังกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอจนป่านนี้เธอก็คงหาตัวอีวอนเจอไปแล้ว ดงจูครับจึงขอไปนอนที่ชมรมปิงปองเพราะว่าในตอนนี้เจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นไล่เธอออกมาจนกระทั่งจองฮาวาก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้ดงจูคงจะนอนที่นี่ไม่ได้แล้วเพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีการก่อสร้างภายในชมรม ทางด้านของพระเอกครับเขาได้แต่คิดถึงคำพูดของนางเอกที่บอกว่าการหายตัวไปของอีวอนนั้นเขาก็มีส่วนทำให้หาตัวอีวอนไม่เจอระหว่างที่ดงจูนั้นกำลังอยู่ที่ชมรมเธอก็ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับรายการวิทยุจนกระทั่งได้เจอว่ามันมีคาเฟ่แห่งหนึ่งที่ดีเจที่มีชื่อว่าจางนั้นมักจะไปที่นั่นดงจูครับจึงชวนเพื่อนๆของเธอไปยังคาเฟ่แห่งนั้น จากคำพูดของนางเอกครับทำให้แทฮีนั้นคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยตามหาตัวอีวอนให้ได้ ทางด้านของอิลซบเขาได้โทรมาแจ้งกับดงจูว่าถ้าหากว่าหาตัวเจ้าภาพไม่เจอศพของซอกังนั้นจะถูกส่งต่อไปยังสำนักงานในฐานะศพไร้ญาติตอนนี้พวกเขานั้นประวิงเวลาได้เพียงแค่วันนี้เท่านั้นดงจูครับจึงออกเดินทางไปยังสถานีวิทยุ ทางด้านของแทฮีระหว่างกำลังจะกลับบ้านเขาได้เปิดวิทยุฟังในตอนนี้มีการอ่านจดหมายที่ซอกังนั้นได้เขียนเอาไว้เธอเล่าว่าเรื่องราวทั้งหมดมันได้เริ่มต้นที่สะพานวอนฮโย เขาได้พบกับสามีที่นั่นและหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองและแล้วในวันนี้เธอก็มีครอบครัวแล้วและในวันนี้เป็นวันที่10 มิถุนาเป็นวันที่แตงซัมอีกำลังจะลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกดีเจจางครับไม่รู้ว่าจดหมายที่เขาอ่านนั้นเป็นเรื่องราวของแม่แอปเปิล และชื่อของแตงซัมอีก็มาจากสะพานแตงซัมอีสะพานที่เธอได้มอบจูบแรกให้กับชายที่เธอรัก เมื่อพระเอกครับได้ฟังแบบนั้นเขาจึงเดินทางไปที่นั่นและสามารถหยุดอีวอนที่กำลังจะฆ่าตัวตายเอาไว้ได้ เรื่องราวทั้งหมดนั้นมาจากดงจูครับเขาได้นำจดหมายของซอกังนั้นมามอบให้กับดีเจจางเพราะว่าสิ่งนี้เป็นคำขอสุดท้ายของซอกังที่เธอต้องการจะให้สามีได้ฟังจดหมายที่เธอได้เขียนขึ้นมาและในสุดท้ายดงจูก็สามารถทำภารกิจของเธอได้สำเร็จส่วนพระเอกครับก็สามารถช่วยชีวิตของอีวอนเอาไว้ได้อีวอนครับถูกพาตัวกลับมายังโรงพยาบาลออนจูและทำการคั้นน้ำแอปเปิลให้กับภรรยาก่อนที่อีวอนจะได้พบหน้าภรรยาของเขาเป็นครั้งสุดท้ายคำสัญญาที่มีให้กับเธออีวอนครับก็ยังไม่เคยลืมเลยสักครั้ง ทางด้านของพระเอกครับคืนนี้เขาจะต้องเฝ้าบริษัทเพียงแค่คนเดียวก่อนที่เขาจะเจอเข้ากับดวงวิญญาณของจุนโฮเด็กชายที่เสียชีวิตไปแล้วจุนโฮครับเข้ามาถามพระเอกว่าทำไมถึงฆ่าผมล่ะและนั่นครับก็ทำให้พระเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมา เรื่องราวในตอนที่ 4 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้